การแข่งขันศึกฟุตบอลเจลีกวันเข้มงวดเข้ามาทุกขณะนะครับ ทุกแมตช์มีความหมายอย่างมาก บทสรุปสุดท้ายของเจ้ามุ้ยจะลงเอยอย่างไร เขามีความกังวลมากน้อยแค่ไหน ครั้งนี้เราจะมาไขความลับในใจของเขากัน ว่าเจ้าตัวและทีมซันเฟรเช่ฮิโรชิมารู้สึกนึกคิดอย่างไร กับสถานการณ์ในตอนนี้ กับโค้งสุดท้ายแห่งเส้นทางสู่บัลลังก์แชมป์
แต่ละนัดอะก็คือจะไม่ง่ายเลย คือบางนัดแบบสู้ไม่ได้เลยเหมือนจะแพ้แล้ว แต่สุดท้ายก็มีแต้มกลับมา หรือเหมือนจะชนะหรือเหมือนจะเสมออย่างเงี้ย กลายเป็นว่าแบบชนะ บางเกมรูปเกมเล่นไม่ดีเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าเราชนะ หรือบางเกมโดนนำก่อนอะไรเงี้ย แต่ถ้ามองลึกลงไปในรายรายละเอียดแล้วเนี่ย ทุกคนนะพยายามทำงานอย่างหนัก นักบอลทุกคนแบบ เหมือนนัดเนี้ยต้องเต็มที่ที่สุดอะไม่ได้มองว่าแบบจะมีนัดข้างหน้า หรือว่าอีกกี่นัดเจอใครอะไรเงี้ยทำมาทีละนัด ทุกคนไม่ได้มองว่าแบบนัดนี้เราจะมีแต้มเท่าไหร่เราจะนำเท่าไหร่ แต่ว่านัดนี้เราต้องการผลลัพธ์ที่ดี เราต้องการผลการแข่งขันที่ดี ไล่ล่าโอเคมัน มันพยายามทำตามเขาไง คือถ้าถ้าไล่ล่าได้มันมันสนุกไง มันแบบเฮ้ยแต้มมาแล้วมันมีกำลังใจมันฮึกเหิม แต่ต้องรักษาเนี่ยบางทีมันก็เหมือนถูกล่าทุกๆทีมอะแบบ อยากรู้ว่าทำไมเราถึงเป็นที่หนึ่งต้องการชนะจ่าฝูง บางทีมต้องการแบบเปลี่ยนโมเมนตัมของทีมตัวเองอะ ก็ต้องการที่ชนะจ่าฝูงให้ได้เพื่อที่จะแบบจ่าฝูงเรายังชนะมาได้แล้วเลยอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งเป็นงานยากของเราเข้าไปอีกอะไรเงี้ยทีมที่ไล่มาก็อยากให้เราแบบ ก็ต้องการเอาชนะเราเพื่อที่จะขึ้นมาเพื่อที่จะมีโอกาสลุ้นแชมป์อะไรเงี้ยซึ่งแบบ เนี่ยผมว่ามันก็มันก็เป็นงานหนึ่งแหละมันเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบ มันก็ต้องรักษาไว้ให้ดีที่สุดแล้วก็ต้องแบบแสดงให้เห็นว่าแบบ เออนี่แหละนี่แหละคือแบบฟุตบอลของฮิโรชิมาเราก็ยังแบบแข็งแกร่งอยู่อะไร การออกมาเล่นข้างนอกอะ ไอ้ที่ผ่านมามันก็ไม่ใช่ว่า <laughs> มันประสบความสำเร็จอะ มันก็ตามหาอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยโหมันไม่ใช่แค่ไม่ประสบความสำเร็จมันออกจะแบบ เฟลออกจะล้มเหลวไปด้วยซ้ำอะไรเงี้ยในการแบบอ่ะ พูดถึงในที่ผ่านมาไป แต่ก่อนไม่ได้เล่นอ่ะไปได้เล่นแต่น้อย เล่นไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยกลับมามันก็แบบ มันก็ต้องมีสักที่อะที่เราออกมาแล้วมันจะมีโอกาสมากขึ้นในการประสบความสำเร็จซึ่งแบบ ผมก็บอกไม่ได้หรอกว่าว่า มันจะเป็นที่นี่หรือเปล่าอะไรอย่างที่บอกมาตลอดว่าแบบก็พยายามปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเอง ช่วยทีมยังไงได้บ้างมีประโยชน์กับทีมยังไงได้บ้างช่วย ช่วยเล่นเกมรับยังไงได้บ้างอะไรต่างๆมันก็ต้องทำงานกับเพื่อนร่วมทีมแค่แบบเป็นแชมป์เจลีกอะไรเงี้ยก็พอแล้วไม่ต้องมาสนแล้วว่าแบบผมจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าในการมาเล่น แต่ขอให้แบบทีมที่ผมอยู่ประสบความสำเร็จผมว่าแบบ ผมโอเคกว่าอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าทุกคนก็จะมองแต่แบบ ผลงานของนักบอล มันก็เป็นส่วนหนึ่งแหละมันเป็นเรื่องจริงแหละแต่ว่าฟุตบอลมันเป็นกีฬาประเภททีม จริงๆแล้วอ่ะ ผมก็ อำไอเจหยอกไอเจอยู่ตลอดนะว่าแบบเจนัดสุดท้ายอ่ะ เดี๋ยวแข่งเสร็จเนี่ยพาผมไปฉลองเลยนะเมืองซัปโปโรอะไรเงี้ยที่ฮอกไกโดอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ เหมือนทีมผมเป็นแชมป์อะไรเงี้ยก็จะหยอกเจตลอดอะไรเงี้ยซึ่งเจมันก็ไม่เคยยอมอ่ะเออบอกได้เดี๋ยวพี่อ่ะต้องมาฉลองกับผมแต่เดี๋ยวผมพาไปอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยก็จะแบบอำกันไปอำกันมาอะไรซึ่งแบบมันฟุตบอลอ่ะ ผมบอกไม่ได้หรอกว่าแบบนัดสุดท้ายจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย หรือว่ามันจะจบตั้งแต่นัดที่เท่าไหร่หรือว่ามันยังต้องลุ้นกันถึงนัดสุดท้ายอะไรเงี้ยอาจจะแบบ ซัปโปโรกับซานเฟรเช่อะไรเงี้ย ลุ้นกันนัดสุดท้ายก็ได้ใครจะไปรู้ผมก็ไม่รู้เสน่ห์ของฟุตบอลอะไรเงี้ยมันมันบอกไม่ได้อะไรเงี้ยนัดสุดท้ายก็ เต็มที่แหละ แล้วก็หวังว่าผลลัพธ์มันจะแบบ ตอบแทนให้แบบเออเราอยากทำงานหนักต่อ
นั่นก็คือความรู้สึกลึกๆในหัวใจของผู้ชายที่ชื่อธีรศิลป์แดงดานะครับ นับจากนี้เขาและทีมซันเฟรเช่ฮิโรชิมาต้องร่วมแรงร่วมใจฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ และก้าวขึ้นไปสู่บันไดแห่งความสำเร็จให้ได้ เราเชื่อลึกๆว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จในบั้นปลาย และก้าวไปสู่ตำแหน่งแชมป์เจลีก